รุ่นนี้ขายความสบายนะคะ แต่พี่เห็นไหมว่าสิ่งที่ได้นอกจากความสบายคือได้ความกระชับ ตัวนี้ไม่ย้วย 100% ตัวผ้านะคะ ถ้าแม่ไก่เอ่ยชื่อมาพี่จะอ๋อเลยคือตัว Beauty นะคะ ที่มี lycra 1.5% และมี T 407.5% ตัวผ้า Beauty ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ยืดได้เยอะแต่หดกลับเยอะนะคะ รุ่นนี้นะคะ แม่ไก่การันตีให้ทุกคนเลยว่าใส่โคตรสบาย และวันไหนนะคะที่พี่มีรอบเดือนนะ แม่ไก่แนะนำตัวนี้ เพราะวันที่เรามีรอบเดือนนอกจากเราจะใส่อะไรบางอย่างข้างในแล้ว มันอึดอัดมันเหนียวเหนอะหนะนู่นนี่นั่น แต่เราต้องใส่ยีน แม่ไก่แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ กางเกงยีนสำหรับวันที่เรามี เป็นวันที่เราจะหงุดหงิดอ่ะเป็นวันที่เราไม่ชอบผู้หญิงจะรู้ผู้ชายจะไม่เข้าใจ แม่ไก่รู้สึกว่ามันใส่สบายมาก มันเป็นเส้นใยมันเป็นเนื้อผ้าที่เกิดมาเพื่อที่จะ support และทำกางเกงให้ผู้หญิง ไม่ว่าเอาไปทำทรงไหนก็สวยทำ skinny ก็สวยทำขากระบอกก็สวย พี่เห็นเอวไหมพี่เห็นสะโพกไหม มองยังไงก็เป็นกางเกงผู้หญิง เอวเล็กสะโพกใหญ่ คุณพี่เห็นไหมคะ เขาจะเป็น fade ยับ ตัวนี้แต่ง fade ยับให้นะคะ แล้วขัดหน้าขาเนี่ยเบาๆนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ลายนะคะ แต่คือ fade ยับ คือตัวกางเกงเนี่ยสวยมาก แล้วสีด้ายเราไม่ได้ใช้ด้ายที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนยีนทั่วไป เราเลือกนะคะที่จะใช้ด้ายที่มันเป็นสีที่เป็นโทนนะคะ เดียวกันกับตัวกางเกง เพื่อให้เวลาที่เราลงสนิมหรือทำแต่งดีไซน์ใดๆไปเนี่ย สีมันจะไม่โดดแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันเข้ากันและดูละมุนนะคะ นี่คือดีไซน์ของเรา แล้วก็กระเป๋าตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของกระเป๋าตัดต่อนะคะ เพื่อเพิ่มกิมมิคเพิ่ม detail ตรงนี้ล่ะค่ะ เวลาที่เราใส่ปุ๊บกระเป๋าตรงนี้มันจะทำให้เราดูมีสะโพกตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้ว fade ยับที่พี่เห็นเมื่อสักครู่มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เวลาใส่มันจะมีความยับ แล้วปลายขานะคะ คือเย็บเรียบร้อยนะคะ ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้ ใส่ไปไหนก็ได้ ใส่ออกงานได้ ปลายขานะคะ ก็จะไม่ได้รัดมาก เห็นไหมคะ จะไม่ได้รัด ดูจากความเป็นริ้วเนี่ย สังเกตได้เลยว่าปลายขาไม่รัด ดังนั้นคนที่มีน่องเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะรัดแล้วก็ปูด และที่สำคัญช่วงเอวพี่เห็นไหมคะ ไม่ว่าพี่จะเป็นคนสรีระแบบไหน แม่ไก่บอกเลยว่าเอวตรงเนี้ยจะต้องไม่เปิด ไม่ว่าพี่จะไปลุกไปนั่งไปยืนไปเดินไปที่ไหน ขอบชุดชั้นในของพี่จะต้องไม่ออกมานะคะ เพราะกางเกงเขาจะต้องเก็บส่วนก้นตรงนี้ให้ รุ่นนี้ขายความสบายนะคะ แต่พี่เห็นไหมว่าสิ่งที่ได้นอกจากความสบายคือได้ความกระชับ ตัวนี้ไม่ย้วย 100% bearbeary การันตีเลยว่าไม่ย้วย 100% อ่ะ สวยมาก แม่ไก่ชอบ